สวัสดีครับเมื่อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับ กับภารกิจตามหาบอนนาด่างนะครับ เมื่อนี้ก็เดี๋ยวมาเลาะนะครับเดี๋ยวมาเลาะอีกเทื่อนึงนะครับ คนมัก ไม้ด่างนะครับ เมื่อนี้ก็เลยมารีวิวนะครับบอนนาด่างให้ท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันนะครับตามหาตามล่าบอนนะครับบอนนาด่างนะครับตัวนี้กระด้างนะครับ ตรงที่ทายไว้ก่อนเนี่ยครับคือ ผมก็คิดว่าด่างนะครับด่างสวยอยู่นะครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับมันจะมีเอกลักษณ์ของมันอยู่นะครับ สำหรับบอนนาด่างนี่นะครับ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับตามท้องไร่ท้องนาน้ำห้วยน้ำหนองนะครับ สีสันก็สวยงามนะครับสีสันก็สวยงามนะครับ ไปเลาะไปเบิ่งพร้อมๆกันนะครับว่าสิพ้อด่างหลายบ่นะครับ ครับ ตัวนี้สิเป็นบอนนานะครับ แต่ใบบ่ใหญ่นะครับชุดนี้สิเป็นใบบ่ใหญ่นะครับ ต้นสูงอยู่นะครับพอสมควรนะครับ มาถ่าย ให้พี่น้องหรือว่าตามหากันลุ้นกันเบิ่งนะครับ ว่าสิพ้อบ่เอาว่ากระไล่แปลกๆหลายนะครับ ไล่แปลกๆหลาย ครับนี่กระด้างอยู่นะครับ กระด้างอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ครับผม ครับด่างหลายนะครับเป็นด่างเป็นลายเป็นจุดก็มีนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ กระด่างสวยนะครับ ด่างสวยงามนะครับ ด่างสวย ความสวยงามเพิ่นน่ะบ่แพ้กับบอนกระดาษด่างนะครับ บอนกระดาษ แต่ว่าลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ครับไปลุ้นไปเบิ่งกันต่อนะครับความสวยงามของบอน นาด่างนะครับ ครับเบิ่งสีสันนะครับ ตัวนี้ก็คิดว่าด่างอยู่นะครับ ครับนี่อีกตัวหนึ่งนะครับต้นน้อยเพิ่นนะครับ ครับเพิ่นก็สิด่างลักษณะนี้นะครับ ครับ มีสามใบนะครับตัวนี้ก็ด่างคือกันนะครับ ตัวนี้ก็ด่างคือกัน สามใบนะครับ ต้นน้อยนะครับต้นน้อยเพิ่นเกิดขึ้นมาน้ำกัน ด่างนะครับ ตัวนี้ก็ เกิดมา ใบหนึ่งนะครับด่างคือ ด่างคือกันครับ ครับต้นใหญ่เพิ่นนะครับ ต้นใหญ่เพิ่น ครับกระด่างสวยนะครับ เป็นด่างเอกลักษณ์ของเพิ่น นะครับ ปลูกไว้ประดับก็สวยงามนะครับ ครับ ความด่างของเพิ่นนะครับ ด่างแบบธรรมชาตินะครับ นี่ก็ ขายลายขนนกนะครับ ครับด่างสวย ด่างเบิดเลยนะครับ ด่างทั้งสามใบนะครับ ด่างบ่คือกัน ความด่างนะครับแตกต่างกัน นะครับ ด่างหลายนะครับด่างหลาย นะครับด่างแปลกตาหลาย ครับนี่กระด่างนะครับ ต้นน้อยเพิ่นนะครับ เพิ่นมากก็สวยงามนะครับ จิ้มไปใส่กระถางก็สิสวยงามนะครับ ต้นบ่ใหญ่ซุ่มต้นบ่ใหญ่กับต้นบ่ใหญ่นะครับ ซุ่มต้นน้อยกับต้นน้อยนะครับ ครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ด่างสวยนะครับด่างหลายด่างสวยอยู่นะครับ มีเอกลักษณ์ของเพิ่นนะครับ ครับที่ต้นใหญ่เพิ่นใกล้น้ำเพิ่นก็ต้นใหญ่นะครับ ด่างสวยงามคือกัน ครับตัวนี้ก็ด่างคิดว่าด่างนะครับ นะครับกระด่างสวยครับ ใบใหญ่เพิ่นนะครับ ตามหอยตามหนองนะครับใบใหญ่กระด่างสวยงามนะครับใบใหญ่นะครับ เป็นลักษณะ นะครับด่างเป็นจุดเป็นลาย มีความสวยง่ายงามแตกต่างกันนะครับ นี่สินะครับ เวลาเขาเดี๋ยวเบิ่ง ครับกระด่างสวยนะครับเข้าไปใกล้ๆสวยงามนะครับ ครับต้นอ่อนเพิ่นนะครับ ปลูกใส่กระถางก็เป็นไม้ประดับได้นะครับ สวยงามคือกันนะครับ นะครับหนาเบิ้งนะครับ เบิ่งต้นน้อยมันนะครับต้นน้อยด่าง นะครับ กระด่างสวยนะครับ มีสองใบ ครับใส่กระถางหน่อยได้นะครับ จิ้มไปปลูกได้นะครับ สวยงาม ครับ ความด่างของคนสีด่างบ่คือกันนะครับสีด่างแตกต่างกัน ครับ ใบนี้ก็สวยงามนะครับ ครับ ด่างไทยด่างสยามนะครับบอนด่างนะครับบอนด่างสยามนะครับ บอนบ้านเฮาก็มีความสวยงามคือกันนะครับ ก็คัดแยกไปปลูกได้นะครับ นะครับ ต้นน้อยเพิ่นนะครับ ด่างขึ้นมาหลาย มีความสวยงามนะครับ ต้นน้อยต้นนี้เพิ่นนะครับขึ้นมา ไต่ลงไปอีกนะครับ นี่ใบเดียว ต้นน้อย บอนนาไทยเฮากะมีความสวยงามนะครับ บ่แพ้กับบอนกระดาษด่างหรือว่าเป็นบอนต่างประเทศนะครับ ความสวยงามของเพิ่น ครับกับภารกิจหาบอนนาด่างนะครับ คัดแยกเดี๋ยวผมสิคัด นะครับออกไปปลูกแล้วผมสิถ่ายนะครับรีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับกับความงามแปลกหูแปลกตาลายแปลก ลายแปลกๆนะครับเอามารวมๆกันนะครับ เป็นภาพรวมให้เบิ่งนะครับ จากห้วยจากหนองจากภูเขาจาก อ่า ครับ มีความสวยงามนะครับ ไปเลาะเบิ่งหลายๆทีนะครับ มีความแตกต่างกันอยู่นะครับลายแปลกๆก็มีหลายอยู่ครับเดี๋ยวเก็บรวบรวมมาเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ถ่ายภาพรวมๆให้เบิ่งนะครับตาม อ่ากับกิจ กิจกรรมนะครับ ตามหาบอนนาด่างนะครับ ครับ ต้นน้อยต้นใหญ่ นะครับ ครับผมกับ ภารกิจ ตามหาบอนนาด่างนะครับ ก็สิจบไว้เพียงส่ำนี้ครับก็ พ้อ